พี่น้องที่เคารพครับ เราไปไล่รัฐบาลขายชาติกันดีไหม มันขายชาติจริงหรือเปล่า หรือว่า ขายชาติไม่จริง วันนี้มีคำตอบ และก็ให้ท่านช่วยกันคิดครับ ว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงที่ต้องขายทรัพย์สินต้องขายที่ดิน ต้องขายสมบัติของชาติกิน ทั้งที่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรานี่หวงแหนไว้ เพื่อ บรรพบุรุษทำเพื่อให้กับลูกหลาน ให้อยู่ให้กิน ให้ใช้ทรัพย์ในดินสินในน้ำมันขายแม่งไปทีละอย่างสองอย่างตั้งแต่พลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊สไม่ว่าจะเป็นน้ำมันในอ่าวไทยจนเกลี้ยงไปหมดแล้ว เราได้อะไรเราไม่ได้อะไรเลยครับ พี่น้องก็โต้ก้มหน้าทำงานงอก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 เวลานี้เดือดร้อนแสนสาหัสโรงงานก็ปิดกันเป็นแถวหมด ได้ข่าวว่าสัปดาห์นี้โรงงาน ผลิตรถยนต์ที่ปลวกแดงจังหวัดระยองก็ปิดอีกครับ ปิดอีกรัฐบาลไม่รู้สีรู้สาอะไรเลย นี่คือเหตุการณ์บ้านเมืองของเราที่ผมออกมาบ่นทุกวัน มันจำเป็นต้องบ่น แล้วรัฐบาลเนี่ยถ้าทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดีแล้วผมจะมาบ่นหาหอกอะไร วันนี้ผมตั้งปุจฉาว่า ขายชาติจริงไหมไล่รัฐบาลขายชาติ แล้วเขาขายชาติจริงหรือไม่อาจจะไม่จริงก็ได้ แต่ฟังเหตุผลที่ผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องของการให้ที่ดินเนี่ยมาถือครองที่ดินเนี่ยคือให้ต่างชาติมาถือครองที่ดิน หรือคอนโดมิเนียมเนี่ยเดิมเนี่ยมา 49% ให้มาเป็น 75% เช่าไม่เกิน 99 ปี แล้วเขาก็มีเกณฑ์ของเขา 1 2 3 4 บอกว่าไอ้เกณฑ์ที่ว่าเนี่ย มันต้อง จำกัดในเฉพาะเขตกรุงเทพในเมืองท่องเที่ยวเท่านั้น ไม่ใช่แม่งเอาไปทั่วหมด ไปไล่ซื้อที่นาชาวบ้านไล่ซื้อที่สวนชาวบ้านไล่ซื้อที่สวนทุเรียนชาวบ้านไล่ซื้อสวนลำไยชาวบ้าน ไอ้อย่างนี้เนี่ย มันเป็นการขายชาติครับ ให้กับฝรั่งมังค่าให้กับคนต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดิน อย่างเช่น ที่ผมเล่าให้ฟัง ต่างชาติเช่าอสังหาริมทรัพย์ 99 ปีให้ต่างชาติถือครองคอนโด 75% คณะรัฐมนตรี ของนายเศรษฐาเศรษฐวยเศรษฐาเนี่ยนะ สั่งให้กระทรวงมหาดไทยแก้กฎหมายช่วยอสังหาริมทรัพย์ ให้ต่างชาติซื้อคอนโดได้ 75% ถือครองได้ 99 ปี ฉะนั้นเนื้อข่าว ผมจะไม่พูดถึงแล้วครับ เอาว่าผมเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันสั้นๆว่า นี่คือการขายชาติ ทำไมล่ะครับเวลาคุณหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย อันนี้มันเป็นนโยบายสำคัญ คุณต้องเปิดนโยบายนี้คุยกับพี่น้องประชาชน คุณต้องเอานโยบายอันนี้เนี่ยนะครับ เป็นนโยบาย สำคัญที่บอกกับพี่น้องประชาชนเป็น สัญญาประชาคมว่าเฮ้ย คุณเลือกพรรคผมหน่อยผมจะขายชาติไว้เฮ้ย ผมจะดูว่าแม่งมีใครจะเลือกคุณไหม นี่คุณหมกเม็ดเนี่ย เอาไอ้หมื่นดิจิตอลมาหมกเม็ด นะเอาไอ้ 3,000 บาทมาหมกเม็ดเอาไอ้เรื่องเงินเดือนเด็ก 25,000 มาหมกเม็ด เรื่องแจกนู่นแจกนี่มาหมกเม็ด แล้วคุณก็หยิบฉวยไอ้เรื่อง ให้เช่าที่ดินขายที่ดิน คือมันใช้นอมินีขายกันมานานแล้วเพราะอาชีพของพวกคุณเนี่ย คือทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วคุณก็รวยสะดือบวมไม่ใช่ผมออกมาหยิบฉาริษยาผมพูดหลายครั้งแล้ว แล้วมันเป็นความจริงคุณออกมาคุยเลยว่าในรอบ40 ปีที่คุณตั้งบริษัทคุณมาเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่คุณรวยที่สุดเมื่อคุณมามีอำนาจรัฐ ประตูเรื่องการขายชาติเนี่ย มันเริ่มเปิดแล้วครับ เปิดแล้วนะครับพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องฟังผมไอ้บุญรวีวันเนี้ย เตรียมตัวเป็นพลเมืองชั้นสองได้เลย เตรียมตัวเป็นพลเมืองชั้นสองได้เลย นะ พี่น้องทั้งหลาย ไอ้ขบวนการขายชาติ คราวนี้ มันเริ่มปูทางมายังไงครับ มันเริ่มปูทางมาตั้งแต่การแปลงสปก.เป็นโฉนดให้ซื้อขายได้ เตรียมแปลงรอต่างชาติมันเตรียมแปลงไว้แล้วเพื่อรอต่างชาติ รอทำไมรอมากว้านซื้อที่ดินสิวะ ที่ดินอะไรที่ดินการเกษตรในบ้านเรานี่แหละ และสามารถเช่าได้ถึง99 ปี 99 ปีมันอายุไขของคนเรานะที่เฉลี่ย กี่ปี เฉลี่ยกี่ปีแต่นี่99 ปีมึงก็อยู่กันชั่วลูกชั่วหลานเช่า99 ปีมึงก็ต่อไปอีก99 ปีก็ต่อไปอีก99 ปี นี่คือวาทกรรมที่จะบิดเบือน จากการขายเป็นการเช่าไงล่ะครับ ไอ้คอนโดมิเนียมเนี่ยจากเดิมเนี่ยต่างชาติครอบครองได้ 49% จริงไหมท่านจำเรื่องนี้ได้ไหม เดิมเนี่ย ต่างชาติครอบครองได้ 49% ตอนนี้รัฐบาลในเศรษฐาเนี่ย ปรับให้ต่างชาติครอบครองได้ 75% เกือบ 100% เลย แปลความได้ว่า คอนโดหนึ่งโครงการเนี่ย จะมีคนไทยอยู่ประมาณ 25% กลายเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศตัวเองครับ เพราะคนไทยอยู่ได้ 25% อีก 75% มันให้ต่างชาติอยู่ไง มีไรป่ะ มีไรป่ะ นะกูทำเย้ยฟ้าท่าดินอย่างเงี้ย ถึงเวลาเนี่ย ถึงเวลา แล้วคุณบอกโอ้จะไม่เลือกตั้งนู่นถึงเวลาคุณก็ไปเลือกกันอีก ผมถามหลายคนแล้วไอ้สสเนี่ย กำนันผู้ใหญ่บ้านมาหาบอกไปรับปากเขาไว้ตอนเลือกตั้งว่าเอ้ยจะทำสะพานตรงนี้ให้ของงบประมาณให้ ไปนั่งรอตั้งแต่9 โมงยันบ่าย2 โมง3 โมงไม่ลงมา ผมนั่งอยู่ที่รัฐสภาฮะ สโมสรนั่งอยู่ด้วยผมสังเกตเห็นเพราะก็รู้จักไอ้สสคนนั้นแถวอีสาน พอลงมากำนันผู้ใหญ่บ้านต่อว่าโอ้โหรอตั้งนานทำไมอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ไหนว่าจะเอาโครงการนี้สร้างสะพานให้ชาวบ้านเดือดร้อนมาก เขาคุยไม่ถึง10 นาทีแล้วก็บอกว่าขอตัวก่อนผมจะไปประชุม นะชาวบ้านว่าไง ชาวบ้านบอกเฮ้ยคราวหลังกูไม่เลือกมาแล้วไอ้เนี่ยสสไม่ได้ยินนะ ผมก็เดินตามไปผมคุยพี่ว่าไง โอ้ยผมไม่สนใจหรอกมันบอกไม่เลือกทุกที ไม่เลือกทุกทีถึงเวลาผมได้ที่หนึ่งทุกครั้งผมเป็นสสมาหลายสมัยแล้ว ไอ้ตำบลนั้นหมู่บ้านที่มันไม่เลือกผมมันเลือกผมทั้งนั้นเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้น <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ100 200 300 500 700แล้วเสร็จแล้วเป็นไง <laughs> เป็นไงล่ะ เงินเท่านั้นที่จะบันดาลให้มีการเลือกตั้งผมฟังแล้วผมก็หดหู่หัวใจ หดหู่หัวใจครับ ฉะนั้นคราวนี้แม่งแก้กฎหมาย ต่างชาติเคยถือครองได้ 49% ขยับขึ้นไป 75% ให้คนไทยถือครอง ในคอนโดมิเนียม 25% คือกลายเป็นคนไทยกลายเป็นคนชนกลุ่มน้อยทันทีครับ ไม่ต่างอะไรกับทัวร์ศูนย์เหรียญ เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยพี่น้องทั้งหลาย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยนิติคอนโดมิเนียมเนี่ย รวมถึงยาม เขาเรียกรปภ.ที่ดูแลคอนโดมิเนียมเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติ คอนโดมิเนียมที่มียามรักษาการเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติแทนคนไทยคนไทยมันก็ตกงานไปที่มันกลับไปกินนู่น ไปปลูกมะเขือถูกผักถูกฝักยาวกินที่ร้อยเอ็ด นี่มันมาแย่งอาชีพคนไทย แย่งอาชีพคนไทยจะเป็นบริการของชาวต่างชาติ เพราะ นิติของคอนโดเนี่ย กรรมการเป็นคนต่างชาติ 75% เยอะกว่านะ กูจะเอาคนปากีสถานกูจะเอาคน อินเดียมา มีไรเปล่า เพราะเสียงข้างมากไง คือการออกกฎหมายแบบนี้ อยากตะโกนถาม เช้าวันนี้ผมนั่งคุยกับท่านตี 5ทุกวัน ถามว่าใครได้ประโยชน์ ประชาชน หรือใครได้ประโยชน์หรือนายทุนได้ประโยชน์ นะ ตอบผมสักคำสิ ใครได้ประโยชน์ คอนโดต่างๆเนี่ยราคา3 ล้านขึ้นไม่ถึง3 ล้านก็มี ขายไม่ออก แบงค์ไม่ปล่อยสินเชื่อ หนี้สินครัวเรือนมันสูงไง สูงถึง 90% แล้วตอนนี้90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยบอกว่าเอ้าผมจำเป็นต้องคลอดกฎหมายขายชาติเว้ยเฮ้ย ผมจำเป็นต้องคลอดกฎหมายขายชาติให้ต่างชาติมาเป็นผู้แทนซื้อเพื่อช่วยนายทุนทั้งหลายไม่ให้เจ๊งไง ไม่ให้เจ๊ง แต่ประเทศชาติชิบหายไง ชิบหายแล้วเป็นไรไหมเอ้าก็ไม่เป็นไรประเทศชาติชิบหายแต่กูมีตังค์อ่ะ มึงก็ไปคิดกันสิ แล้วจังหวะในการแก้กฎหมาย มันก็เหมาะมากเลยครับพี่น้องทั้งหลาย เหมาะมากเลยครับแก้กฎหมายในวันที่คนในประเทศเดือดร้อน หนี้สินครัวเรือน90 กว่าเปอร์เซ็นต์บางคนจำเป็นต้องขายบ้านขายรถยนต์ขายที่ขายทางขายนาขายนาขายสวน นะขายทรัพย์สินของตัวเองให้ต่างชาติ แล้วก็เปลี่ยนมือจากคนไทยไปเป็นคนต่างชาติ เพราะความลำบากของพี่น้องประชาชนครับ ยอมแลกประเทศชาติเพื่อเศษเงินยังไงล่ะ นี่คือความจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ผมถึงบอกท่านทั้งหลายเมืองไทยอุดมสมบูรณ์โยนอะไรลงไปในดินเนี่ยมันงอกหมดเลยครับ แต่กลับกลายต้องเปลี่ยนมือไปให้คนต่างชาติที่มันพิมพ์เศษกระดาษได้เองเนี่ยเอาเศษกระดาษมาแลก กับที่นากับที่สวนกับสวนทุเรียนกับสวนลำไย กับสวนมังคุด นี่มันเริ่มแล้วครับมันไม่ใช่ยกหนึ่งแต่วันนี้มันเริ่มยกหนึ่งที่ชาวต่างชาติถือครองได้ถึง 75% ผมก็เลยตะโกนถามว่านี่คือกฎหมายขายชาติหรือเปล่า กฎหมายขายชาติหรือเปล่า ตอบผมหน่อยที่รัฐบาล ผมไม่ได้มีอคติกับท่านหรอกครับ ไม่ได้มีอคติที่จะมาไล่เลยอะไรท่านหรอก แต่อุปมาอุปไมยว่ามันสมควรจะไล่ไหม ถ้าเป็นรัฐบาลขายชาติ นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ครับ พี่น้องทั้งหลายครับ นักธุรกิจเขาก็บ่นกันมา เขาบอกว่า ควรจะทำอย่างนี้ คือภาครัฐเนี่ยจะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวด โปร่งใสเพื่อควบคุมไม่ให้คอนโดมิเนียม ที่ควรจะเป็นที่อยู่อาศัยระยะยาวกลายเป็นค้าขายแบบการค้าแบบรายวันแข่งกันกับโรงแรม คือมันซื้อคอนโด ยกชั้นเลยแล้วเอาให้คนต่างชาติของมันเข้ามาพักอย่างเช่นคนจีนผมเห็นแล้วมาซื้อคอนโด 2-3 ชั้นนะคอนโดมิเนียม ซื้อเลย แล้วยิ่งมันได้ 75% เนี่ยมันซื้อ 25% มันก็เอาคนไทยที่เป็นนอมินี นะไอ้พวกนี้มันจะมีสตังค์ซื้อเงินคอนโดไหมถ้าไปดูใน book bank ของมันนะเดือนไม่มีรายได้10,000 กว่าบาท 20,000 บาท นะ แต่มันซื้อแทนกลุ่มทุนไง มันก็เลยกลายเป็นคอนโดเป็นของกลุ่มคนต่างชาติ 100% เวลาต่างชาติมาคนจีนมาก็ให้มาพักที่เนี่ย มาพักเนี่ยแข่งกับโรงแรมไทยไง นี่คือจุดบกพร่องที่รัฐบาลไม่คิดกูจ้องจะขายคอนโดอย่างเดียว จ้องจะขายคอนโดอย่างนี้จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ก็โทษมันไม่ได้แต่และแต่ไปทั่วโลก นะไปขายคอนโดหรือเปล่าเราก็โทษเขาไม่ได้ นะเราได้แต่พูดเปรียบเลย ได้แต่พูดเปรียบเลยเพราะเราไม่ได้เห็นแต่สิ่งที่เห็นสิ่งที่รู้ความจริงก็คือ มันแบออกมา ให้เห็นว่าคอนโดของบริษัทนี้ขายดีของบ้านของบริษัทนี้ขายดี นะแล้วคนต่างชาติก็บอกเฮ้ยเขามา ไม่ได้มาเรื่องแลนด์บริดจ์ไม่ได้มาเรื่องหาทุนอะไรหรอกสรุปท้ายเขาจะขายคอนโดที่ภูเก็ตเพราะมันกำลังจะเป็นย่านที่เจริญกำลังจะเป็นมามี casino มีนู่นมีนี่ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเรา เรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเรา เวลานี้มันลามไปยกใหญ่เรื่องการขายชาติเนี่ย แม้กระทั่งคนออกมาเตือนบุรวีพูดย้ำบ่อยๆ เรื่องคนขายชาติเนี่ยอย่างเช่น เกาะกูดที่จังหวัดตราดมันเป็นของไทย ตั้งแต่ปี 2540 หมายความว่า หลักฐานสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสรศ125เนี่ย ที่สยามยอมยกพระตะบองเสียมราชศรีโสพลให้ฝรั่งเศสเพื่อแลก กับเมืองด่านซ้ายและจังหวัดตราดนั้นเป็นหลักฐานระบุชัด ว่าเกาะกูดเป็นดินแดนของประเทศไทย กัมพูชาไม่มีสิทธิ์มาอ้างสิทธิ์ทางทะเลเหนือเกาะกูดได้ นี่ก็คือการกำลังขายชาติ กำลังขายชาติไม่บ่นสักแอะ มันสร้างกำแพง กลางทะเลก็ไม่บ่นสักแอะ รัฐมนตรีต่างประเทศบอกจะไปคุยเขาบอกจะไปคุยก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนเราต้องมีอะไรให้เขาเอ้าก็มึงสร้างเอง มึงสร้างกลางทะเลล้ำเข้าไปทะเลบ้านกูอะ แล้วกูจะต้องไปมีอะไรแลกเปลี่ยน เฮ้ยคนอย่างนี้พูดอย่างนี้ได้ยังไง ผมไม่เข้าใจเลยว่าคนอย่างนี้พูดอย่างนี้ได้ยังไง พูดอย่างนี้ได้ยังไง ผมไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจจริงๆเวลานี้มันบานปลายไปทั่วประเทศ ผมถึงบอกไง ผู้ดีเดินกรอก นะที่คอกเดินถนน ผมต้องไปเดินตามตรอก นะเดินเงียบๆเลาะไป นะแต่ขี้ครอกโกงมาโกงภาษีอากรของประชาชนทุจริตบ้านทุจริตเมืองโอ้โหคนตั้งแถวรอรับคนขึ้นป้ายโอ้โหยินดีที่ท่านได้กลับมา ขอให้ท่านเข้ามาดูแลบ้านเมืองโอ้โหพี่น้องประชาเฮ้ยมันเกิดอย่างนี้ได้ยังไงวะ บ้านเมืองมันเกิดอย่างนี้ได้ยังไง ทั้งที่ยังไม่ออกจากคุกนะ ผู้ว่าต้องมาต้อนรับผู้ว่าต้องมา กางแผนที่อธิบายความให้ฟังว่าไอ้ตรงนี้เป็นแหล่งไอ้นี่คือรายงานราชการน่ะ แล้วถามว่า ท่านมีความรู้สึกยังไงเหมือนผมหรือไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกอะไรโบดีซะอีก หลายคนผมไปนั่งคุยด้วยครับพี่น้องก็อย่างที่เราให้ฟัง บอกไม่เป็นไรหรอกให้เขาทำไปเขาจะโกงจะกินไปเท่าไหร่แต่แบ่งให้ประชาชนบ้าง เฮ้ยมันคิดอย่างนี้ได้ยังไงวะ ผมไม่ทราบว่าเวลานี้คนไทยมันคิดอย่างนี้ได้ยังไง มันคิดแปลกๆนะ ไอ้พรรคการเมืองหนึ่ง ศาลวินิจฉัยแล้วว่าล้มล้างการปกครอง ไอ้สื่อมวลชนทั้งหลายก็กระแดะกระแดเขียนเชียร์กันยกใหญ่บอกเฮ้ยคราวนี้มันได้เท่านี้เสียง151เสียงต่อไปมันจะมี300เสียงเฮ้ย พรรคล้มล้างการปกครองเนี่ยเหรอที่ประชาชนตั้งหน้าตั้งตาจะเชียร์กัน พรรคล้มล้างการปกครองแซะสถาบันเนี่ยเหรอที่จะเอามันขึ้นมาดูแลประเทศบริหารประเทศนี่เหรอ โอ้โห กูนี่งงเลย ผมก็ไม่รู้จะว่าไงก็เชิญตามพระเดชพระคุณครับ ตามพระเดชพระคุณนี่มันบานปลายออกไปต่างจังหวัด ออกไปต่างจังหวัดนี่ บานปลายยังไง พ่อเมืองโคราชผู้ว่าโคราชเพิกเฉยสปก.โคราช รัฐมนตรีเกษตรธรรมนัสเขาจ่อจะฟัน C7 C8 อีก5รายครับ อีก5ราย ที่เป็นข่าวอยู่เมื่อวานเนี่ย ที่เพิกเฉยปมสปก.โคราช จะฟัน ข้าราชการระดับ C7 C8 คือกระทรวงเกษตรโดยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาไปขยายผลยึดทรัพย์เจ้าหน้าที่สปก.โคราช แล้วก็จ่อจะฟันอีก5รายครับ เป็นข้าราชการระดับสูงระดับ C7 C8 แล้วก็ชิ่งไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบอกเฮ้ยท่านเหมือนทองไม่รู้ร้อนว่ะ หรือว่าท่านไม่ว่าง มัวแต่นั่งร้องเพลงอยู่ นะมาเดินตามนักร้องอยู่หรือเปล่า ผมบอกคงไม่ใช่มั้งท่านกำลังคิดอยู่กูจะทำอะไรก่อนงานมันเยอะตั้ง32อำเภอ นะ มันต้องลุยเองอย่าเป็นมวยล้มต้มคนดูกระทรวงเกษตรเขาไม่มวยล้มต้มคนดูแล้วครับ นะเขาบอกคราวนี้ไม่ล้มต้มคนดูเขาจะเอาจริงๆนะเขาจะเอาจริงๆผมจะบอกให้ เขาจะเอาเป็นคดีอาญาครับ เพราะว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ กระทรวงเกษตรเขาร่วมกับตำรวจเพื่อปราบปรามข้าราชการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จนสามารถรวบรวมหลักฐาน ออกหมายจับเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดนครราชสีมาระดับสูงได้4ราย ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่ ทนายปราบโกงคือทนายกฤษดาอินทามระเนี่ยได้ออกมาเปิดโปงปัญหาโรงงานแป้งมันรู้จักโรงงานแป้งมันที่โคราชไหม โรงงานแป้งมันสำปะหลังลักลอบปล่อยน้ำเสียลงที่ดินสปก.กว่า600ไร่ ซึ่ง ทางเราได้มีการสืบสวนสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงมานานกว่า5เดือน ปรากฏว่าสอบสวนมานานกว่า5เดือนปกติแล้วการออกหนังสือที่ดินสปก.จะใช้เวลาพิจารณาค่อนข้างนานแต่กรณีนี้ใช้เดือนเดียวครับ นะใช้เดือนเดียวสามารถที่จะ ออกเอกสารให้ได้เลย นี่เป็นการเลือกปฏิบัติ ทำเฉพาะกลุ่มนายทุนหรือคนรวย อีกทั้งการลงพื้นที่ตรวจสอบก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่สามารถใช้ทำการเกษตรเลี้ยงปลาทำนู่นทำนี่เพราะน้ำมันเน่าหมดไงล่ะครับ น้ำมันเน่าหมดนี่คือการขายชาติอีกอย่างหนึ่ง มีอีกเยอะแยะที่ผมจะมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้นั่งคิดกันว่า เราจะไล่รัฐบาลขายชาติและเขาขายชาติจริงไหม เราไปช่วยกันคิดและช่วยกันตรวจสอบในบ้านของท่านว่า มันเกิดเรื่องอย่างนี้ได้อย่างไร อ่ะ วันนี้มาพร้อมเบต้าวันครับ เบต้าวันต้องย้ำให้ท่านฟัง หลายคนต่อว่าอ้าวมึงเล่าข่าวเด็กก็โฆษณาอีกนะทีวีก็ยังมีโฆษณาเลยคนเราต้องมีธุรกิจต้องมีการทำมาหากินมันธรรมดาผมก็มีข้าวสารกรอกหม้อผมไม่ใช่มานั่งเล่าข่าวแล้วเสร็จก็จับกลับไปผมไม่หรอกครับผมก็ต้องทำอะไรของผม นะผมจึงขออภัยท่านด้วยนะหลายท่าน ก็แล้วแต่นะท่านพอใจท่านก็เข้ามาชมเข้ามาฟังท่านไม่พอใจท่านก็ไปช่องอื่นเยอะแยะไป นะเพราะว่า ก็ไม่ได้ง้ออะไรใครหรอกแต่หลายท่านมีไมตรีกับผมมากหลายท่านฟังผมมา 5-6 ปีหลายท่านเข้าใจแต่พวกสลิมนี่นะอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็จ้องจะด่าผมทัวร์จะลงก็มาเรื่องของกูอ่ะ แล้วผมไปโกงอะไรใครล่ะผมทำมาหากินสุจริตเนี่ยมันน่าสรรเสริญไหม แต่ไอ้คนที่โกงที่สปก.ไอ้คนที่ไปลดภาษีให้กับคนซื้อที่ดินซื้อคอนโดเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวมันจะได้ซื้อที่ดินซื้อบ้านของมันได้เยอะกว่า นะเพราะว่ามันถูกกว่าเพราะไปลดที่ไปลดภาษีของชาติไง แล้วผมไม่ทำอย่างนั้นไหม ผมหากินสุจริตขาวจั๊วเลยครับ แทนที่จะส่งเสริมก็มาด่าผม มันไม่ยุติธรรมหรอกครับผมจำเป็นต้องระบายความในใจให้ท่านทั้งหลายได้ฟังฟ้องให้พี่น้องได้ฟัง ที่ออกมาด่าผมเนี่ยมันมีไม่กี่รายหรอกหลายคนบอกบุญรวีไม่ต้องกระตุ้งสะเทือนหรอกช่างแม่มัน นะ ผมไม่ได้สะดุ้งสะเทือนแหละแต่ขอระบายความในใจหน่อยผมทำอาชีพสุจริตครับ ได้รับอนุญาตจากอย.เรียบร้อย นะถ้าไม่ได้โดนแซะแล้ว10 ปีแล้วครับ และได้รับอนุญาตการโฆษณาคอจาก สำนักงานอาหารและยา ให้โฆษณาได้ว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและ Q10 โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว และมีผลงานทางวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ด คณะแพทยศาสตร์มหาลัยฮาร์วาร์ดนะยืนยันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนเป็นสารสกัดที่สร้างภูมิต้านทานในร่างกายและเป็นสารสกัด ที่สร้างเซลล์เพชฌฆาตคือ killer cell อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายท่านรับประทานเบต้ากลูแคนมันฆ่าทิ้งหมดเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตจนกระทั่งอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินออกมายืนยันครับ ออกมายืนยันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก คนระดับปลัดกระทรวงระดับนักวิจัยดีเด่นออกมาพูดอย่างเงี้ย ไม่ธรรมดาหรอกครับ ฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลสบายใจได้ นะสบายใจได้ปีนี้ปีที่10ผมกำลังบุกต่างประเทศบุกไปสิงคโปร์สัปดาห์หน้าก็จะไปโฮจิมินห์ซิตี้ เวียดนามทั้งแถบเกือบ100 ล้านประชากรเขาผมก็เข้าไปศึกษาแล้วไปดูไปหลายครั้งแล้วนะครับ นะก็จะเดินหน้า เอาไอ้เบต้าวันเนี่ยออกไปเผยแพร่ในต่างประเทศ นะแล้วก็เล่าเขาฟังเอาผลการยืนยันเอาผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์เอาไปอธิบายให้พี่น้องชาวเวียดนามฟังนะก็ขยับทีละประเทศขยับทีละประเทศ นะก็เล่าความคืบหน้า ให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันส่วนในบ้านเรานี่ใครสั่งซื้อเนี่ยซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด หรือซื้อทีละ2ก็ได้2ขวดคราวหน้าซื้ออีก2คราวหน้าก็ได้แถมฟรี1ขวด วันนี้วันจันทร์ครับ วันจันทร์ นะก็ ใครที่สั่งซื้อไว้เมื่อวานวันอาทิตย์ เมื่อวานวันอาทิตย์ใช่ไหมแล้ววันนี้วันจันทร์ ก็จะรีบส่งกันแต่เช้า สำหรับท่านทั้งหลายที่สั่งซื้อ ไอ้เบต้าวัน สารสกัดจากเบต้ากลูแคนวันนี้วันจันทร์ 24 มิถุนายน 2567 แรม2ค่ำเดือน 7 ปีมะโรงนะครับ ก็ นี่คือข่าวทะลุไมค์ที่ออกมาถล่มทลายถล่มทะลุยทลายและก็ประกาศความเป็นศักดิ์ศรีของคนไทย ว่ามึงอย่าขายชาติกูไม่กลัวมึง